เฮ้ยเพื่อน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  นี่มันเพื่อนเรา จำได้เพื่อนคนนี้ ขอที่เจรจาสักครู่นะฮะ อ่าเรียบร้อยใช่ไหมโนเหรอทำไมโนอ่ะเดี๋ยวนะ เพราะเราเคยทิ้งนายไปใช่ไหมมันเลยตอบโน เรายังไม่ได้วางกับดักรอบๆบ้านเลยนี่หว่า โอเค เอาออกมา อันนี้เป็นกล่องเก็บไม้ของเพื่อนเรา ให้มันใช้ไปคนเดียวเลย กล่องนี้ใช่ไหมโอเค แล้วก็กล่องสองนะฮะเป็น วัตถุดิบทั่วไปนะครับผมขอเอา เอาอะไรมาฝากดีอะ มอเตอร์นี้ก็กัน แล้วก็ข้างล่างสุดนะฮะ ฝากทองแดงหน่อยสิ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องเอาเหล็ก ไปหลอมนะครับ สิบห้าอัน นะ ถ้าตื่นแล้วทำไมไม่บอก อะไรอ่ะ เพิ่งคิดจะไปทำงานเออประหลาด ชุบชุบ อีกเจ็ดอัน โอเคตอนนี้ได้เหล็กมาประมาณหนึ่งครับ ได้เยอะเหมือนกันนะ ไม้มาให้สิบชิ้นเหรอโอเคดีมาก ได้เวลานอนแล้วไอ้นั่นยังทำงานอยู่เลยผมขอนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเองจะมานอนด้วยเหรอเฮ้ย อยู่ดีๆก็มานอนด้วยกันวะอ้ามามา เฮ้ย เพื่อนเรายังไม่ตื่นอีกว่ะปึ๊บ หมดเลยเหรอ ปล่อยเขานอนไปฮะ เออ ทำอันนี้ใช่ไหม อาร์ เอ็ม wooden plank เมื่อกี้หมดไปแล้วเดี๋ยวทำสกรูไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เออสกรู ใช้ยี่สิบสามใช่ไหมรู้สึกจะมีเก็บไว้อยู่ สี่ห้า อันนี้แหละ ถ้างั้นผมทำ อ่าสี่ชุดพอ ปึ๊บ เอ่อ ผมเก็บสกรูไว้ไหนวะ นี่ไงสี่อัน ปึ๊บ เหล็กก็เก็บก่อนแล้วกันนะ ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ ใช้อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ยี่สิบสาม อัน charcoal ขอเก็บไว้สักหน่อย เอ่อ wooden plank โอเค ผมได้ wooden plank มาแล้ว ทีนี้เราทำปืนได้แล้วเด็ก ปืนมีชื่อว่า อาร์ เอ็ม อันนี้นะฮะ ความแรงเป็นยังไง Attack สิบเจ็ด เฮ้ย critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน cooldown ว้าว เอามาเลย ไปทำงานเลยเพื่อน เพื่อนนอนเต็มอิ่มไหม แค่นี้ อืม เพื่อนเอ้ย นอนไม่ค่อยหลับสินะ โอเคครับ เดี๋ยวดู recipe ใหม่นะ Rifle Ammo เยี่ยมกูดนะครับ มี shotgun ด้วยเมื่อกี้เห็นแวบมาไอ้ Rifle Ammo เอามาเลย ใช้ทองแดงกับ steel โอ้ แสดงว่ามันแรงอยู่แล้วเนี่ย มันต้องคุ้มค่าที่ฮะที่จะทำมัน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว เตรียม เอาเหล็กมาทำ steel เพิ่มนะฮะ ทองแดงเรามีอยู่บ้างแล้ว เฮ้ย เพื่อนเราไม่ไหวว่ะ เสร็จแล้วเหรอ เดินเล่นแล้วดิ เฮ้ย เหนื่อยใช่ไหมเนี่ย นอนได้แล้วมั้งเพื่อน ครู เพื่อนเสร็จงานแล้วกำลังจะนอน มันเดินทำอะไร หิวเหรอ ลืมดู เฮ้ย เราหิวน้ำดีกว่า แล้วเราก็ต้องกินข้าวกินปลาบ้างนะฮะ เดี๋ยวก่อน นี่ปืนมาแล้ว ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปทำกระสุนเพิ่มนะฮะ ใช้ทองแดงเรามีจำกัด เฮ้ย มันไปเก็บหินมาให้เราเหรอเนี่ย เพื่อนเรามันไปไหนของมันวะ ฮะ เสร็จงานก็ไปนอนดิเพื่อน อยู่น้ำ อยู่น้ำก็ อยู่น้ำก็ไปกินน้ำดิเพื่อน อ่า เดี๋ยวไปทำอาหารให้ก่อนปึ๊บ อ้าว มันไปนอนเฉยเลย อ่า ครับ เปิ้ลให้มันกินก่อนฮะ เปิ้ลเผา เราต้องเอาน้ำให้มันด้วยเหรอวะ อืม เอามา เอามา แอปเปิลก็มีในตัว อืม เอาอันนี้ไป ปึ๊บ เฮ้ยมันเปิดน้ำกินเองได้นี่ไง นี่ไงน้ำเต็มยอดเยี่ยมฮะ มันเปิดน้ำกินเองนะเราก็ยัดแอปเปิลให้มันพอหรือมันอาจจะเก็บแอปเปิลสดกินเองก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมเก็บ แอปเปิลที่เหลือนะฮะเมื่อกี้มันมีสี่ชิ้นนะแสดงว่า มันแอบกินเองไปแล้วครับ ตอนที่ผมลากมาสี่ชิ้นนะมันเหลือแค่สองชิ้นในตัวเฟยโอเค ผมอยากได้ไม้เพิ่มอีกอะเพื่อน เพื่อนขวานยังไม่พังนะ เพื่อนช่วยไปตัดไม้ให้หน่อยนะฟืบ อ้าว ระยะมันไกลเกินเหรอ อ่าตามมา ตามข้าพเจ้ามา ตั้งแต่ ตรงนี้ ยาวมา หมดเลย อ่าลังสามเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมลงมาเก็บเองด้วย โอเคครับกลับไปนอนก่อน ให้เพื่อนทำงานไป ทำกระสุนให้ไรเฟิลไหมทำกระสุนก่อน rifle ammo นะฮะขาดทองแดง เราจะต้อง อ่าทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดผิดอันทุกทีเลย rifle ammo ของเราครับฟืบห้าชุดนะฮะ ห้าชุดได้ห้าสิบ ห้าสิบลูก ได้ recipe สำหรับ shotgun แล้วว้าว เช้าแล้ว เช้าแล้วเพื่อนเรามีงานทำไหม อ่ามีนะครับตอนนี้เรามี shotgun เพิ่มขึ้นมานะฮะ ดูก่อนว่าทำยากไหมนะฮะ shotgun ก็พอได้นะยากกว่าอีก <laughs> โอเคไม่เป็นไร โอ้เราต้องทำอีกเยอะเลยอ่ะใช้ไม้เยอะใช้เหล็กเยอะโอเคเราค่อยๆทำไปแล้วกันฮะส่วนเพื่อนเราก็ ไม่ตื่นครับ ไม่เพิ่มด้วยแล้วมึงทำอะไรล่ะ ตื่นยังเฮ้ย ทำงานดิ เออ เพื่อนไม่ตื่นเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเพิ่มก็ได้ ไม่ง้อเฟ้ย ไม้หมดเพราะเองนี่แหละไม่ยอมทำงาน ทิ้งเพื่อนไว้บ้านก่อนครับเดี๋ยวผมไป สำรวจฟาร์มก่อน สำรวจและฟาร์มของนะฮะ ปืนในนี้ยิงตั้งสองทีเนี่ยกว่าจะตาย โอ้ยทำไมมันไม่แม่นอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรร่วงอ่ะ Magical Skirt กระโปรงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยยิงทะลุได้ ปืนดีว่ะ ปืนดีว่ะยิงทะลุได้ว่ะ ปืนดีปืนดียิงทะลุได้เฉย
ว้าว
ไหน ดีกว่านี้เปล่าวะเดี๋ยวดูดิ อันนี้ Defense หนึ่ง Move สิบนะฮะอันนี้ Defense สอง เอา Defense ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ อันนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิม Stamina อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่โดนเฟ้ย อุ้ยโดนเต็มๆเลยกู เสื้อตกอ่า อืมกระสุนจะหมดแล้ว หมดยังหมดยัง เฮ้ยเพื่อนก็มัวแต่นอน นี่ใส่กระโปรงแล้วเท่ว่ะ ไหนบอสใหญ่มาเจอกันหน่อย เหลือนัดเดียว โอ้ยโดนระเบิด บอสเอ็งอยู่ไหน บอสมันอยู่บนนี้ นี่ไงบอสอะแล้วเราจะเดินไปยังไงเนาะ ไอ้ระเบิดอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยระเบิด ตาย นี่แหละเพื่อนประจำตำแหน่ง เพื่อนจะต้องตัดไม้ทำลายป่านะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ ไปเลยจ้า storage หนึ่งสองสาม spacebar เรียบร้อย อ่าส่วนไอ้ที่มันตกตามพื้นเดี๋ยวเก็บเองจ้ามาเลย นี่เพียบเลย ทำไมเราได้ยินเสียงเพื่อนตัดต้นไม้ตลอดเวลาเลย หรือมีอะไรอยู่ข้างล่างดูดิ ไม่มีอะไรฮะ โอ้กำแพงพัง อืม เฮ้ยชึบ ไม่โดนเฟ้ย แง่ ตายซะตายซะ มอเตอร์ไซค์อันนี้เราทำลายยังยังนะฮะ ผมไปหาเพื่อนเพิ่มไหม เขาบอกว่า ให้กลางอุ้ยระเบิดระเบิด โอ้ยโอ้ติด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  ค่อยๆเดินนะ นี่ โอ้ ดรอปของดีมากครับ อันนี้ก็อยากได้ก้อนหินทิ้งไป ฟึบ ตัวนี้ให้มันระเบิด เฮ้ยมันระเบิดเองไม่เปลืองกระสุน โอ้ยโดนเลย หนังเต็ม อยากได้หนังนี่ทำไง พลาสติกทิ้งไปก่อนฮะ เอาหนังมา อุ้ย โอ้ยโผล่มาเต็มเลย เยี่ยมมีหมวกด้วยว่ะ เก็บไม่ได้แล้ว เยอะจังวะ กระสุนหมดเลย เอ เราควรจะทำอะไรเพิ่ม อันนี้ทิ้งไปนะฮะ มีแค่นัดเดียวมาทำไม หมวกเพิ่มอะไรหรือเปล่า นี่ทิ้งไปนะฮะ เดี๋ยวผมต้องขอหมวก defense หนึ่ง charm สิบ หนึ่ง lucky lucky หรือ charm อันไหนดีกว่ากัน อันนี้ผมว่าเอาความสวยไปก่อนนะฮะชั่วโมงนี้ อ่า แล้วก็ต้องเก็บของที่จำเป็นต้องเก็บจริงๆนะ โอ้ยเยอะไปไหน
Hello, motherfucker.
พวกนี้มันรวมตัวกัน อุ๊ย เฮ้ย มาทำอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ย เราเดินช้าแล้วอะไม่ไหวละ เราต้องไปแล้วล่ะ ไปต้อง เอ้ย ค้าง เชี่ยค้าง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  ต้องไปหาโซฟานอนครับ บ้านนี้มีโซฟาไหม เข้าหลังบ้านไม่ได้ฮะ อ่ะ นอนในนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ชิบหาย ไอ้พวกนี้นี่ ทิ้งไปก่อนไม้ โอเค มีพลังขึ้นมาแล้ว เติมเลือดก่อนปึ๊บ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  ตอนกลางวันมันเห็นเราจริงนั้นนี่ ของเต็มครับช่วยไม่ได้ ต้องกลับ อืม เพื่อนเรามันไปไหนวะ มันไปนานแล้วอะกดที ครู กาเตอร์ เพื่อนมันเงียบไปแล้วครับ ขวานพังหรือเปล่า โอ้โห มันตัดเรียบ อ๋อนี่ไง พอแล้วเพื่อน เพื่อนถือปืนเลย แล้วเพื่อนก็ตามมา ไปยิงมันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่ตามมาวะ มันจะตีอันนี้เหรอ ของเต็มไหมก็ไม่ได้เต็มนี่หว่ากระสุนเพียบ ไม่ไปเหรอ อ๋อมันติดบั๊กอะไรไม่รู้ฮะ กลับไปนอนก่อนดีกว่า เฮ้ยไฟตีได้ด้วยนี่แน่ เอ้าเพิ่งรู้เนี่ยว่าคลิกขวามันคือการพุ่งแบบเนี้ย หิวน้ำแล้วสินะเอง หิวน้ำก็กลับบ้านไปกินน้ำสิเพื่อนไป เออ โอเค อยู่นี่นะเพื่อน ไปไปหาน้ำกินไป นอนเลยเหรอ กดกินน้ำหรือยังวะนะ กินแล้วฮะ อาหารมันหากินเองได้ไหม ได้แหละ นี่ไง มันแอบเอาอาหารในกล่องมากิน นี่ไง โอ้โห ชัดเลย ไปนอนไกลๆนู่น ไป อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เพื่อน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  นี่มันเพื่อนเรา จำได้เพื่อนคนนี้ ขอเจรจาสักครู่นะฮะ อ่า เรียบร้อยใช่ไหม โนเหรอ ทำไมโนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะเราเคยทิ้งนายไปใช่ไหม มันเลยตอบโน โนอะไรเล่าโธ่เอ้ย เราต้องมีค่าชามจริงด้วยอ่ะ คือประมาณว่าต้องมีเสน่ห์มากกว่านี้ฮะ เพื่อนถึงจะยอมไปด้วย โอ้ยไร้สาระสิ้นดี เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเอาเหล็กไปไม่ได้ ของเต็มซะงั้น เดี๋ยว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 มันอยู่ชั้นไหน เออ เราต้องเพิ่มชามเรายังไงนะ เดี๋ยวก่อนนะ กดที ชามเราร้อยสิบนะฮะ คนนี้มันไม่ไป คุยหน่อย คุยกันหน่อย ไม่งั้นยิงนะเว้ย นี่ไง เอาอาหารให้กิน กินไหม ตอบโนอย่างเดียวเลย อ่ะช่างมันปล่อยไว้บ้านนี้ก่อนแล้วกัน เรา เฮ้ย เหล็กแถวนี้น่าสนใจว่ะ ไหนดูสิ เพื่อนเรา เดี๋ยวนะ ออกเข้าใหม่ได้ปืนอีกแล้วเหรอ ว้าว ที โนครู เอาเฮ้ย เพื่อนหาย เพื่อนหาย เพื่อนทิ้งกู เพื่อนบอกโดนใช้งานอย่างเดียวไม่มีความสุขเลย เพื่อนหาย เสียงเป็ด ช่างมัน ไปหาเพื่อนใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hello, motherfucker.
โอ้ย ยังยังไม่หมด หมดแล้วเด็ บุกบ้านเฉยเลย อ้าว นี่ พวกบ้าเอ้ย เสื้อผ้าอะไรวะ บวก defense หนึ่ง เก็บไว้ก่อนฮะ อืม กล่องนี้ผมเปิดไม่ได้ กล่องมันบั๊กไปแล้ว